ช่วงนี้ทุกคนรู้สึกว่าคิดงานไม่ออก บอกไม่ถูก ไม่อยากจะทำอะไร บ้างหรือเปล่า นั่นแปลว่าคุณกำลังประสบปัญหากับภาวะ หมดไฟ Art Block Burnout อืม เราก็เป็นเหมือนกัน เออก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ลงคลิปใน YouTube มา น่าจะนานมากเลยมั้ง คลิปแบบเนี้ยนะ คลิปที่ทำคอนเทนต์หรือว่าคลิปที่ออกมาพูดอะไรแบบเนี้ยนะ เออ เราก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาของเราให้ทุกๆคนฟัง Burnout หรือสภาวะหมดไฟ คือภาวะในการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ เป็นผลมาจากความเครียดเรื้อรัง ไม่ได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะอาการแบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มได้แก่ เหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกหมดพลัง สูญเสียพลังจิตใจ Art Block ภัยร้ายของ Artist เบื่อหน่ายการทำงาน คิดงานไม่ออก อีโก้ในความกลัว วาดไปเหอะ อย่าไปคิดมาก อืม พูดง่ายเนาะ ก็เราเป็น Art Block อะให้ทำไงอะ ความรู้สึก burn out ของเราเนี่ยนะ มันอาจจะแก้ด้วยการออกไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยจะทำการเปลี่ยนบรรยากาศในห้อง แต่ว่าการที่เราเป็น Art Block หรือว่า burn out นี่มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะที่จะทำให้มันกลับมา <coughs> เรานั้นเริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงตรง ให้ทายว่าเราเสร็จกี่ทุ่ม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทายถูกก็ไม่มีรางวัลหรอกนะ ยุคนี้สมัยนี้มันหาตังค์ยากอะเนาะ ขณะที่เราเก็บห้อง เราก็ได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็ในอดีต สภาวะความหมดไฟหรือว่า Art Block เนี่ยมันน่ากลัวตรงที่เราอาจจะเป็นโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือเรารู้ตัวแต่เราไม่สามารถหลุดออกมาจาก ขอบเขตนั้นได้ ในทุกๆครั้งที่เรากลับมาทำคลิป YouTube เนี่ย เราก็จะรู้สึกกลัวทุกครั้งแบบมันรู้สึกประหม่า เออ รู้สึกเหมือนทุกๆครั้งที่เราได้ทำคลิปเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ ทุกๆครั้งเลย จริงๆเราก็ค่อนข้างหายไปนานมาก นานมากๆสำหรับการทำ YouTube แล้วก็การอัพอะไรลงบนแฟนเพจ Facebook เราเป็นคนที่ชอบเก็บห้องเวลาที่เราจะเริ่มงานอะไรใหม่ๆ หรือว่าทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อย่างเช่นครั้งนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะกลับมาทำคลิปหรือว่าทำอะไรอะนะ แต่พอเราเก็บห้องเสร็จแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เออ รู้สึกได้รับพลังอะไรบางอย่าง ทุกๆครั้งที่เราเก็บห้องเราก็จะรู้สึกประมาณนี้แหละ เอิ่ม แต่ครั้งนี้อาจจะรู้สึกพิเศษ มากไปหน่อย เพราะว่าเรา จัดเลเยอท์ห้องใหม่ ตื่นเต้นมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วย ในครั้งนี้เราได้ spark joy กับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ภาพวาดตั้งแต่มสาม ภาพวาดตอนปีหนึ่ง เอกสารที่เราสอบเข้าจุฬา สอบเข้ามสว แล้วก็ กระเป๋าใบเก่าๆของพ่อเราที่เสียไปแล้ว ในนั้นเนี่ยมีเอกสารอยู่มากมาย มีการเขียนรายงานแบบเขียนลายมืออะแทนที่จะเป็นการพิมพ์ใช่ไหม เออ มันทำให้เราเห็นว่าพ่อเราก็ลายมือสวยใช้ได้นะ ไม่เหมือนกับเราเลย ถ้าพ่อเรายังอยู่เนี่ย เราว่าเราอาจจะได้เป็นลูกสถาปนิกก็ได้นะ เพราะพ่อเราวาดแบบบ้านเก่งมาก อืม เขาเป็นผู้รับเหมาสมัยก่อนอะนะ แล้วเขาก็ชอบวาดรั้วเหล็ก ออกแบบรั้วเหล็กเป็นแบบทรงอิตาลี ทรงฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะ การเก็บห้องในครั้งนี้ เราก็ได้ spark joy กับ ของเก่าๆ เรารู้สึกว่าเราได้รับพลังอะไรบางอย่างจากการเก็บห้องในครั้งนี้ เราก็รู้สึกว่า อืม การเก็บห้องในครั้งนี้เราอาจจะได้อยู่ใกล้กับ พ่อขึ้นมาอีกนิดนึงละมั้ง แต่พอเห็นพ่อวาดรูปแล้วเนี่ย เราก็สงสัยขึ้นมานิดนึงว่า ตอนที่พ่อเราวาดรูปอ่ะ พ่อเรา มีความสุขปะวะ
So if I give blood, I know my heart still beats. I am what I believe, and I believe in peace.